แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยแซวลูกยางเวียดนาม หลังเห็นอันดับโลกท่ามกลางกระแสโซเชียลของเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม สืบเนื่องจากวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา กรณีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามจำนวนมากได้มาแสดงความคิดเห็นว่าอยากไปแข่งขันเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม แทนที่ประเทศเกาหลีใต้ที่ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก แพ้รวดใน VNL ปี สองพันยี่สิบสาม ในสนามที่หนึ่งของสัปดาห์แรกนั่นเองนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Update Studio ทุกท่านก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับประเด็นที่กลายเป็นกระแสในโซเชียลที่ทีมอย่างเวียดนามอยากเข้าไปเล่นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกแทนที่ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งทางแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเอาตรรกะที่ว่าได้เซตจากทีมชาติไทยไปหนึ่งเซตในกีฬาซีเกมที่ประเทศกัมพูชา และยังทำผลงานได้ดีกว่าทีมชาติเกาหลีที่แพ้ไทยสามเซตรวดสำหรับทีมเกาหลีใต้ก็คือหนึ่งในสิบสองทีม ซึ่งประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกา บราซิล อิตาลี จีน ญี่ปุ่น เซอร์เบีย ตุรกี ไทย เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ และเกาหลี และรัสเซีย ซึ่งถูกแบนไปที่เข้าร่วมการแข่งขันเวิลด์กรังปรี ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมาเป็นวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก โดยประเทศที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ จะได้สิทธิพิเศษก็คือจะไม่ตกชั้น ต่อให้ได้ลำดับสุดท้ายก็ตามแต่อย่างไรก็ตามนะครับ แฟนวอลเลย์บอลไทยก็ต่างคอมเมนต์แซวเวียดนามหลังพบว่าวอลเลย์บอลหญิงชาวเวียดนามไม่มีอันดับโลกอยู่ใน เอฟ ไอ วี บี Women Volleyball World Ranking นั่นเองนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้เข้าขั้นวิกฤตหลังแพ้ สี่ นัดรวดในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม อันดับโลกลดลงอย่างมาก ซึ่งแตกต่างจากทีมชาติไทยที่หล่นไปแค่หนึ่งลำดับจากสัปดาห์แรก ซึ่งเหตุผลนี้เองนะครับที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลหญิงของประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามนึกอยากจะเข้าไปแข่งขันแทนที่เกาหลีใต้ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลหญิงชาวเวียดนามไม่เข้าใจว่าในการแข่งขันระดับโลกอย่าง VNL เข้าไปได้ง่ายๆ โดยก่อนที่จะเข้าไปแข่งขันจะต้องไต่ดิวิชั่นเหมือนฟุตบอลนะครับ โดยที่จะมีถึงสองด่านสุดหินที่ชาวเวียดนามต้องผ่านให้ได้ หลังแฟนลูกยางชาวเวียดนามอยากเห็นทีมบ้านเกิดเข้าแข่งขัน VNL แทนเกาหลีใต้นั่นเอง เหตุผลก็เกิดจากศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่หนึ่งนัดที่สี่ ที่ประเทศตุรกีนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยเอาชนะทีมเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซตก็มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทีมชาติเวียดนามสามารถต่อกรกับทีมชาติไทยได้ หลังจากเห็นผลงานของทีมลูกตบเวียดนามในการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมา เลยอยากจะให้เข้าไปเล่นใน VNL สองพันยี่สิบสาม แทนที่เกาหลีใต้ที่ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นักก็คงคิดง่ายๆเนาะเพราะว่านั่นก็คือระดับโลกนะครับก็แข่งขันไม่ใช่การแข่งขันกีฬาสีหรือกีฬาหมู่บ้านนะครับที่จะแทนกันได้ง่ายๆ ซึ่งถ้าหากทางเวียดนามอยากจะเข้ามาเล่นในศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องผ่านด่านดังนี้นะครับ หนึ่ง ทีมชาติเวียดนามจะต้องเป็นแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup สอง พันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ที่มี สิบสอง ชาติในเอเชียเข้าแข่งขัน ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศออสเตรเลีย ไต้หวัน ฮ่องกง อินเดีย อินโดนีเซีย อิหร่าน คาซัคสถาน มาเก๊า มาเลเซีย มองโกเลีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อุซเบกิสถาน แล้วก็เวียดนามซึ่งจะต้องมีการแข่งขันแบบแบ่งกลุ่ม แล้วก็นำผู้ชนะเข้ามาแข่งขันกันให้เหลือ สี่ ทีมสุดท้าย และเวียดนามจะต้องเป็นแชมป์ในกลุ่มนี้ให้ได้ ซึ่งจะมีคุณสมบัติเข้าไปแข่งขันใน VNL ได้ ก็คงเป็นตั๋วแค่ครึ่งใบ และอีกครึ่งใบนะครับ ก็คือเวียดนามจะต้องได้แชมป์วอลเลย์บอลชาเลนจ์คัพปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อคว้าสิทธิ์ขึ้นมาเล่นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะทีมชาเลนจ์และถ้าหากเวียดนามผ่านด่านตัวตึงจากเอเชียมาได้แล้วก็ต้องมาแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลชาเลนจ์คัพปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะเจอทีมแชมป์ของทวีปต่างๆ ซึ่งทีมที่ตกชั้นจาก VNL สองพันยี่สิบสาม ก็คงเป็นก้างชิ้นใหญ่ของงานนี้ก็คือเบลเยียม ซึ่งนำมาโดยบริตเฮอร์บอสนะครับ ตัวตบหัวเสาคนเก่งที่ตบได้หมดทุกรูปแบบ แต่เบลเยียมพลาดตกชั้นใน VNL สองพันยี่สิบสอง และพลาดท่าให้กับโครเอเชียในเกมรอบชิงชาเลนจ์คัพปี สองพันยี่สิบสอง ที่รอขึ้นไปเล่นใน VNL อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหมายถึงว่าทีมชาติเวียดนามจะต้องผ่านเบลเยียมให้ได้ก่อน ถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปเล่นใน VNL สองพันยี่สิบสี่ ได้ ซึ่งเหตุผลนี้เองนะครับที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้แซวทีมชาติเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่เห็นว่ามี โฟร์ที ที่เล่นอยู่ในลีกของญี่ปุ่นที่มีความสามารถที่จะต่อกรกับทีมชาติไทยได้ในซีเกมที่ผ่านมาที่ประเทศกัมพูชานั่นเอง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเส้นทางของเวียดนามไม่ได้สวยหรูเหมือนกับแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคิดเลยนะครับ แตกต่างจากทีมชาติไทยของเราที่มีผลงานที่ดีในสัปดาห์แรกของศึก VNL สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศตุรกีนั่นเอง โดยในสัปดาห์ที่สองนี้นะครับการแข่งขันจะเกิดขึ้นที่ประเทศบราซิล ก็อยากจะให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยส่งกำลังใจไปเชียร์ทีมชาติไทยของเราให้มากๆนะครับ ซึ่งการแข่งขันในสนามที่สองนี้จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน กับทีมชาติเยอรมัน ซึ่งอยู่ในลำดับที่ เจ็ด ของตารางสะสมของทั้งหมด สิบหก ทีมที่เข้าแข่งขัน และทีมชาติไทยเราอยู่ในลำดับที่ แปด ของตาราง และสำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อคิดเห็นใดๆ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่อง Update Studio ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ